นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าของฟาร์มนะครับ เดินเข้ามา ก็จะเจอป้ายนะครับที่เราสามารถมาถ่ายรูปกันได้ นะครับมีปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็มีโซนศิลปะตรงนั้นนะครับ จะซูมให้ดู อันนี้ก็เป็นโซน อาหารนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นเต่านะ เป็นเต่าสกาต้านะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหนูนะครับ หนูกับกระต่ายนะครับเป็นหนูแกตบี้นะครับ แล้วก็คนนี้ก็จะเป็นกระต่าย แล้วก็อันนี้มีไก่ซิลกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นม้าแคระ นะครับ อันนี้แกะนะ อันนี้เป็ดนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นม้าตัวใหญ่นะครับเพื่อนเห็นไหม ส่วนนั้นชื่อตะวันนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มาเช็คอินถ่ายรูปได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นโซนศิลปะนะครับ
ก็มีศิลปะมีอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ครับมีปลาคาร์ฟ ก็จะมีม้าแคระ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับผม